กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันกสร ดูแลความ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกจ้างอยู่ดี
นายจ้างอยู่ได้ พบกับสรุปข่าวเด่นประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันนางสาวณัฐวรีโคตรสาร
กับผมนายจัดเลิกประยุเมศรครับ ไปที่ข่าวแรกกันเลยครับ วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
จัดประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองการตรวจรับรองมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งที่หนึ่ง ณ ห้องประชุมแก่นสวัสดิ์ชั้นสอง โดยมีนายศรัทธา คชพลายุกต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน
ว่าด้วยเรื่องความปลอดภัย ความปลอดภัยก็เหมือนกับอากาศ ถ้าขาดก็อาจตายได้นะครับ
ค่ะคุณจัดฤกษ์และเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ทุกคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานนะคะ เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกานายพัฒนชาติชุมทอง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมงานวันแห่งความปลอดภัย และอนุรักษ์พลังงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตำบลอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เมื่อพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุแน่นอนอยู่แล้วว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมคะคุณจัดฤกษ์
ใช่ครับคุณนวลี แต่เมื่อเหตุเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำและสร้างความเสียหายแก่ชีวิต ในวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
พนักงานตรวจความปลอดภัย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ และสอบข้อเท็จจริงผู้เห็นเหตุการณ์ กรณีลูกจ้างถูกไฟฟ้าดูดขณะปฏิบัติงานติดตั้งตู้ควบคุมไฟฟ้า ณ สถานประกอบกิจการประเภท ผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่ม พร้อมเชิญนายจ้างและผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป
ครับ และเพื่อเป็นการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบแรงงานในสถานประกอบกิจการ ในวันเดียวกัน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสถานประกอบกิจการตามแผนการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบการใช้แรงงานในสถานประกอบกิจการ ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น รวมจำนวน แปด แห่ง โดยมีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน
ค่ะ ในส่วนของการป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
ได้เข้าร่วมสังเกตการณ์และกำกับการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ของสถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมีผู้เข้าร่วมการฝึกซ้อมจำนวน สามสิบหก คน
ครับ ก็สัปดาห์นี้เราลงพื้นที่ออกหน่วยให้บริการเคลื่อนที่ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คุณจัดฤกษ์วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
มอบหมายนางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ออกหน่วยให้บริการเคลื่อนที่ ภายใต้โครงการ หน่วยบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน จังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และร่วมบริการประชาชน เนื่องในวันสถาปนากระทรวงแรงงาน ณ โรงเรียนบ้านหนองหอย หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านโคก อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น โดยมีนายวรทัศน์ ธุลีจันทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธาน
คุณจัดฤกษ์คะ การช่วยเหลือลูกจ้างในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็สำหรับในสัปดาห์นี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้าง
ทำงานประเภทกิจการรักษาความปลอดภัย จำนวน หนึ่ง คน ให้ได้รับเงินค่าจ้าง เป็นเงินกว่า แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท
และเช่นเคยนะคะสำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น
หรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์แปด ท่านสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือ YouTube Channel ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ครับ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับข่าวประจำสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ